สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำช่วงเย็นวันที่ 31 เดือนสิงหาคม ใครที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินนะครับนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID ได้เลยนะ VT Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 50 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน Forex for you กับโปรโมชั่นใหม่ครับ ใครที่สนใจคลิกดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนนะครับ เรามาเก็บตกข่าวเศรษฐกิจกันสักนิดหนึ่งนะครับ ไปเริ่มกันที่ประเด็นของเชื้อไวรัสโควิด -19 กันก่อนเลยนะครับ ล่าสุดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นข่าวของเมื่อวานนี้นะครับทุกท่าน นางกราดิสนะครับเบลจิเลียนนะครับมุขมนตรีรัฐนิวเซาท์เวลส์ของประเทศออสเตรเลียได้ออกมาประกาศว่าขณะนี้นะครับทางรัฐนิวเซาท์เวลส์กำลังเตรียมรับมือกับผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่จะเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลมากขึ้น ก่อนที่การระดมฉีดวัคซีนจะสามารถบรรเทาผลกระทบส่วนนี้ได้ โดยคาดว่าจำนวนผู้ป่วยที่ได้เข้ารับการรักษาตัวในแผนกผู้ป่วยหนักหรือว่า ICU ของรัฐนิวเซาท์เวลส์จะมีการปรับตัวสูงขึ้นแต่ระดับสูงสุดในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับเราคาดว่าเดือนที่สถานการณ์จะย่ำแย่ที่สุดสำหรับแผนกผู้ป่วยหนักในโรงพยาบาลของเราก็คือเดือนตุลาคมนี้ นางเบลจิเลียนนะครับได้กล่าวเอาไว้นะครับพร้อมกับเสริมว่าเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนการทำงานเนื่องจากกำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดครั้งใหญ่ แต่เราก็จะสามารถรับมือกับเรื่องนี้ได้นะครับวันนี้ก็คือสถานการณ์ที่ออสเตรเลียนะครับสะท้อนให้เราเห็นเลยว่ายังคงมีปัญหาอยู่นะครับทุกท่านแล้วก็ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็แน่นอนครับตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อยังคงยืนเหนือระดับ 100,000 รายต่อเนื่องนะครับในทุกๆวันเลยนะจนทำให้ล่าสุดนะครับทางฝั่งของสหภาพยุโรปได้ประกาศถอดสหรัฐออกจากรายชื่อประเทศที่ปลอดภัยด้านการเดินทางเนื่องจากจำนวนยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในสหรัฐเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยนอกจากสหรัฐแล้วนะครับ EU ยังได้ถอนอิสราเอล เลบานอน มอนเตเนโกร มาซิโดเนียเหนือนะครับแล้วก็โคโซโวออกจากรายชื่อประเทศและเขตแดนปลอดภัยสำหรับการเดินทางโดยไม่มีเหตุจำเป็นอีกด้วยความเคลื่อนไหวดังกล่าวนะครับเป็นไปในทิศทางที่ตรงข้ามกันกับเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนนะฮะที่ EU กำหนดให้สหรัฐเนี่ยอยู่ในกลุ่มประเทศปลอดภัยก่อนจะเข้าสู่ช่วงเทศกาลวันหยุดหน้าร้อนทั้งนี้ทาง EU ได้ออกแถลงการแนะนำให้ประเทศสมาชิก EU จำกัดการเดินทางของผู้ที่มาจากสหรัฐเนื่องจากในสหรัฐนะครับมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างหนักโดยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสหรัฐรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่ 977,000 7,947 ราย และก็มีผู้เสียชีวิตกว่า 7,394 รายนะครับซึ่งองค์การอนามัยโลกนะฮะหรือว่า WHO เนี่ยระบุว่านับเป็นจำนวนที่สูงที่สุดในโลกเลยทีเดียวคำแนะนำดังกล่าวนะครับไม่มีผลผูกมัดใดๆแต่ผู้ที่จะเดินทางมาจากประเทศและก็เขตแดนเหล่านี้อาจจะต้องถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวดมากยิ่งขึ้นรวมถึงมีข้อจำกัดมากขึ้นเมื่อเดินทางมายังยุโรปเช่นต้องถูกบังคับให้กักตัวนั่นเองนะครับสถานการณ์ก็ถือว่าเลวร้ายจริงๆครับทุกท่านแต่ยังไม่จบแค่นั้นนักทุนครับสำนักข่าว InfoQuest นะครับมีการแปลข่าวตัวใหม่ล่าสุดเลยว่าสื่อของศรีลังการายงานว่าทางการศรีลังกาเนี่ยพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เกือบ 60,000 รายในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเกิดจากการแพร่ระบาดของสายพันธุ์ซูเปอร์เดลต้าไม่ใช่แค่สายพันธุ์เดลต้าอย่างเดียวนะครับตอนนี้มันได้กลายพันธุ์แล้วนะนักทุนครับเป็นซูเปอร์เดลต้าด้วยซึ่งแน่นอนว่าคำว่าซูเปอร์เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะฮะหมายความว่าติดเชื้อมากขึ้นติดเชื้อง่ายขึ้นแล้วก็มีโอกาสในการเสียชีวิตง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะครับโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับเขาเตือนเลยนะว่าสายพันธุ์เดลต้าตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยนะครับเขาใช้คำว่าแพร่ระบาดเหมือนไฟป่าเลยทีเดียวนะครับในกรุงโคลัมโบแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะลุกลามไปยังส่วนอื่นของประเทศอีกด้วย เจ้าหน้าที่คาดว่านะครับหากมีการฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 ให้แก่ประชาชนจำนวน 80% ได้ตามเป้าหมายในเดือนกันยายนเนี่ยก็น่าจะสามารถช่วยควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศได้ซึ่งคือประเทศศรีลังกานะครับตรงนี้ก็เราคงต้องจับตาดูกันต่อไปแล้วครับทุกท่านว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะแล้วก็เดี๋ยวปิดท้ายกันที่ข่าวของนะครับแบงก์ชาติฝรั่งเศสดีกว่าตัวนี้เขาได้ออกมาพูดไว้เมื่อวานนี้นะครับนายฟรังซัวนะครับวิลลรอยผู้กำหนดนโยบายของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB นะครับเปิดเผยว่า ECB ควรจะคำนึงถึงสภาพการเงินล่าสุดที่ปรับตัวดีขึ้นในการหารืออนาคตของการซื้อสินทรัพย์รายเดือนที่เกี่ยวข้องกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับนายวินเดอรอยนะครับซึ่งเป็นประธานธนาคารกลางฝรั่งเศสกล่าวว่าไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนนะครับที่จะต้องตัดสินใจของอนาคตโครงการ PEPP ในการประชุม ECB ประจำเดือนกันยายนนี้เพราะ ECB ต่างกันกับธนาคารสหรัฐที่สามารถปรับการซื้อรายเดือนได้ตามสภาพการเงินนายวินเดอรอยนะครับระบุว่าสภาพการเงินในยูโรโซนที่ดีขึ้นนับตั้งแต่การประชุมล่าสุดของ ECB ในเดือนมิถุนายนโดยกล่าวว่าการหารือของเราควรจะคำนึงถึงสภาพการเงินที่ดีขึ้นด้วยนอกจากนี้นายวิลเลอรอยนะครับยังกล่าวด้วยว่าเศรษฐกิจฝรั่งเศสและก็ยูโรโซนเนี่ยควรจะกลับไปสู่ระดับก่อนการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ในช่วงต้นปี 2565 หรือว่าปีหน้านะครับแล้วก็ไม่มีความเสี่ยงที่เงินเฟ้อจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในตอนนี้และนี่ก็คือการสรุปข่าวสารทั้งหมดนะครับทุกท่านสวัสดีครับ